ณโอกาสต่อไปนี้ ขอทุกท่านได้โปรดตั้งใจฟังธรรม และก่อนอื่น เป็นหัวหน้าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จที่ใจ บุญก็เกิดที่ใจบาปเกิดที่ใจ ดีเกิดที่ใจชั่วเกิดที่ใจ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องอบรมใจ ถ้าหากว่าใจไม่ดี ใจเสีย การคิดก็ไม่ดีเพราะใจคิดไม่ดี การพูดก็ไม่ดีการทำก็ไม่ดี เพราะต้นมันเสียปลายมันก็พลอยเสียไปด้วย แต่ถ้าหากว่าใจดี ใจมีศีลใจมีธรรมการพูดก็ดีการทำก็ดีล้วนแต่ดีหมด เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องอบรมใจ ก่อนที่จะได้พูดถึง หลักและวิธีการอบรมใจ จะขอพูดเรื่องคำว่าธรรมะ เราไปฟังเทศน์ที่ไหนที่ไหนพระท่านก็ว่า บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมะคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อฟังกันไปแล้ว บางทีเราอาจจะนึกน้อยใจว่า ธรรมะมีแต่ของพระพุทธเจ้าของเราไม่มี ถ้าหากว่าธรรมะมีแต่ของพระพุทธเจ้าพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว 2,528 ปี ธรรมะก็คงไม่เหลืออยู่เพราะ คงจะหายสาบสูญไปพร้อมกับวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะธรรมะเป็นของพระพุทธเจ้าของเราไม่มี เราจะไปเอาธรรมะมาจากไหน เราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ แต่เพื่อที่ จะทำความเข้าใจ สำหรับญาติโยมผู้ฟัง เราควรจะได้ทำความเข้าใจอย่างนี้ คำว่าธรรมะแยกออกเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งเป็นธรรมะที่มีมาเก่าแก่ดั้งเดิม ธรรมะที่มีมาเก่าแก่ดั้งเดิมนี้คือกายกับใจของเรา พระพุทธเจ้าก็มีกายกับใจ ธรรมะที่ว่ากายกับใจนี่ เป็นสิ่งที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิด บิดามารดาของพระพุทธเจ้าก็มีกายกับใจ ดังนั้นธรรมะจึงมีก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ธรรมะส่วนนี้ภาษาวัดท่านเรียกว่าสภาวะธรรม ที่เรียกว่าสภาวะธรรมก็เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติส่วนใหญ่ก็คืออนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดๆก็คือว่า ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เพราะทุกคนเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย ความเกิดแก่เจ็บตายแสดงความเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเกิดมาที่แรกเราก็ยังเด็กยังเล็กแล้วก็เจริญเติบโตจนกระทั่งใหญ่เต็มที่ พอใหญ่เต็มที่แล้วก็ค่อยแก่ลงแก่ลง จนกระทั่งในที่สุดเจ็บตายเป็นที่สุด อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของสภาวธรรมซึ่งเป็นไปตามกฎของธรรมชาติซึ่งเรียกว่าอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่เป็นตัวของตัว ธรรมะอันนี้ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์เดียวของเราก็มี แต่พระองค์สำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็เพราะอาศัยกายกับใจเป็นเครื่องรู้ แล้วฝึกหัดสติสัมปชัญญะให้มีพลังเข้มข้น เพื่อจะได้รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงจากที่กล่าวแล้ว จนกระทั่งสามารถทำจิตใจให้อยู่ที่ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงต่อสิ่งที่เป็นไปเช่นนั้น จึงทำให้พระองค์ต้องหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สิ้นชาติสิ้นภพ คือเข้าสู่พระนิพพาน อันนี้เป็นธรรมะที่เป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตของพระพุทธเจ้า ในฐานะที่พวกเราก็เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เราก็มาฝึกหัดจิตใจของเราให้มีความรู้ซึ้งเห็นจริง ในธรรมะอันเป็นส่วนสภาวะธรรมคือกายกับใจของเรานี้ ดังนั้นสนามฝึกหัดจิต เพื่อให้มีประสิทธิภาพยกตัวขึ้นอยู่เหนือโลกและสิ่งกังวลทั้งปวง จึงอาศัยกายกับใจเป็นหลัก หนีจากกายกับใจไปไม่ได้ แม้สิ่งใดเราสามารถที่จะรู้เห็นซึ่งเป็นสิ่งภายนอก แม้จะรู้มากมายกายกองสักเพียงใดก็ตามแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องกายกับใจ เราก็ไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการรู้เรื่องของกายกับใจจึงเป็นแนวทางที่ทำให้ผู้ปฏิบัติต้องพ้นจากกองทุกข์ อันนี้เป็นธรรมะส่วนสภาวะธรรม ทีนี้ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอน ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอน หมายถึงกฎหรือระเบียบ อันเป็นอุบายฝึกฝนอบรมจิต รวมทั้งกายและวาจาให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ซึ่งกฎระเบียบอันนี้ เรารู้กันแล้วว่าคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้ เป็นกฎหรือระเบียบที่เราจะต้องปฏิบัติตาม เพื่อจุดมุ่งหมายอยู่ที่การละความชั่วประพฤติความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด ซึ่งเราเรียกโดยทั่วไปว่าศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง คำสอนสามหลักใหญ่ๆนี้ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก เราจะไม่ได้ยินคำว่าศีลสมาธิปัญญา ถึงแม้ว่าเราจะได้ยินได้ฟัง อยู่บ้างแต่ก็เป็นกระท่อนกระแท่นไม่เป็นระเบียบ ศีลห้าเป็นศีลประจำโลก ศีลแปดเป็นศีลที่เกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า ศีล227เกิดขึ้นในสมัยที่มีพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าศีลสองประเภทนี้ไม่มี แต่ศีลห้าเป็นศีลเก่าแก่ดั้งเดิม ศาสนาพุทธจะมีไม่มีก็ยังมีคนรักษาศีลห้าเหลือหลออยู่ในโลกอยู่บ้าง ไม่ได้ขาดสูญไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นศีลห้าท่านจึงยกให้เป็นมนุษยธรรม คือเป็นธรรมสำหรับมนุษย์ ศีลห้านี้ถ้าจะว่าโดยกฎเกณฑ์ เป็นหลักธรรมประกันความปลอดภัยของสังคม เป็นหลักธรรมปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ มนุษย์ผู้ที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์ได้ต้องมีศีลห้ามีกุศลกรรมบถ ถ้าอย่างนั้น ทำไมปัจจุบันนี้มนุษย์จึงได้มาเกิดกันมากมาย เพื่อแก้ข้อข้องใจอันนี้ จึงจะขอแบ่งระดับความเป็นของมนุษย์ มนุษย์เราแต่ละคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นได้สี่วาระต่างกัน ในขณะใดที่เรามีจิตใจ มีศีลมีธรรมมีความเมตตาปราณีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีศีลมีธรรมเป็นหลักปฏิบัติ ในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์จิตใจของเราก็เป็นมนุษย์ แต่ถ้าในขณะใดจิตใจของเรา มีพรหมวิหารสี่มีหิริโอตตัปปะ คือความละอายต่อบาปความสะดุ้งกลัวต่อบาปไม่กล้าที่จะทำบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ในขณะนั้น กายของเราเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเราเป็นเทวดา แต่ถ้าในขณะใดที่จิตใจของเรามีความเหนื่อยหน่ายท้อแท้ไม่เอาไหน ถอดตัว ปล่อยให้ชีวิตเดินไปเปล่าปราศจากประโยชน์ ไม่ทำคุณงามความดีใดๆในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเราเป็นเปรต ถ้าในขณะใดจิตใจของเรา มีความโหดเหี้ยม ไม่ได้คำนึงถึงกฎหมายและศีลธรรม อยากจะทำอะไรก็ทำไปตามอำเภอใจซึ่งสุดแท้แต่อารมณ์โกรธกับอารมณ์ใคร่ ไม่ได้คำนึงถึงความสุขและความทุกข์ของคนอื่น มุ่งแต่ที่จะทำตามใจของตัวเองอย่างเดียว จิตใจโหดเหี้ยมไม่มีศีลมีธรรม ในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ปัญหาที่ว่าในปัจจุบันนี้คนมาเกิดมากมายเหลือเกิน คนที่วิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ ถ้าลอยจะมีคนประพฤติศีลห้ากรรมบถสิบมากมายกระมังมนุษย์จึงมาเกิดมากนัก อันนี้มีปัญหาที่คนทั้งหลายถามกันอยู่บ่อยๆถ้าเราจะมาคำนึงถึงความเป็นของมนุษย์ในข้อสุดท้ายที่กล่าวมา คือในช่วงใดที่มนุษย์มีความโหดร้ายมีความโหดเหี้ยมไม่ได้คำนึงถึงกฎหมายและศีลธรรม อยากจะทำอะไรก็ทำไปตามอำเภอใจไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่น ในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์ถ้ากายของเราเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเราก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ป่าดงพงพีทั้งหลายถูกมนุษย์ข่นขางตะเกียนโลก ปู่ย่าตายายของสัตว์เดรัจฉานถูกมนุษย์จับไปฆ่าแกงกินหมด วิญญาณของสัตว์เดรัจฉานมันไม่มีที่เกิดเพราะพ่อแม่มันไม่มี เมื่อเวลาใดที่ใจมนุษย์กลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน วิญญาณของสัตว์เดรัจฉานมันก็ฉวยโอกาสมาเกิดในขณะนั้น ความจริงเรามีความภาคภูมิใจเหลือเกินว่าเราเป็นมนุษย์ แต่เราลืมนึกถึงและพิจารณาความเป็นของตัวเองในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลห้านี่จึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นแม่บทของศีลทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อสำเร็จมรรคผลนิพพานต้องปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ เพื่อมีศีลห้าบริสุทธิ์สะอาดนั่นเอง แต่ศีลห้าในลักษณะในระดับ เพียงแต่ปรับพื้นฐาน หรือประกันความปลอดภัยของสังคม อาจจะไม่กินความหมายไปกว้างขวางถึงขนาดสัตว์เดรัจฉานด้วย ศีลห้าที่ประกันความปลอดภัยของสังคมหมายถึงสังคมของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ในใจว่าเราจะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนไม่ข่มเหงไม่รังแกมนุษย์ด้วยกัน แม้ด้วยประการใดๆ ซึ่งอาจจะมีความจำเป็นต้องฆ่าสัตว์เดรัจฉานเพื่อประกอบอาชีพ แต่ศีลห้า ข้อที่มีในระดับของมนุษย์ก็พอที่จะเป็นคุณธรรมประกันความปลอดภัยของสังคม เมื่อเราปรับพื้นฐานความ เป็นมนุษย์หรือมีศีลในระดับมนุษย์ได้ มนุษย์เราฆ่าไม่ได้ข่มเหงไม่ได้รังแกไม่ได้ อิจฉาบังเบียดก็ไม่ได้ เมื่อเราฝึกหัดจิตใจของเราให้มั่นคงต่อมนุษย์ด้วยกันแล้ว โดยวิสัยของมนุษย์ย่อมมีจิตใจสูงเป็นพื้นฐาน ความเมตตาปราณีจะแผ่ปกคลุมไปถึงสัตว์เดรัจฉานเองแม้สัตว์เดรัจฉานเราก็จะฆ่าไม่ได้ ในการฝึกรักษาศีลห้าต้องฝึกไปตามขั้นตอน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ที่พุทธบริษัทมารักษาศีลเพื่อจะ มาเป็นสมาธิภาวนาเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ว่าบุคคลประเภทใดๆทั้งนั้นไม่นิยมว่าบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ถ้าหากศีลห้าอันเป็นมูลฐานนี้ไม่สมบูรณ์ แม้เราจะไป สมาทานเอาศีลแปดศีล10ศีล227มาเป็นหลักการปฏิบัติถ้าศีลห้าบกพร่องข้อใดข้อหนึ่ง ศีลแปดศีล10ศีล227ก็พัง ดำรงอยู่ไม่ได้ เพราะคุณธรรมระดับมากกว่าห้าขึ้นไปนี้ เป็นคุณธรรมสำหรับมนุษย์เท่านั้นที่สามารถจะปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลห้าเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มีคนเขาถามว่า คนที่เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้บวช รักษาแต่เพียงศีลห้า สามารถที่จะปฏิบัติธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือไม่ อันนี้ขอตอบยืนยันว่าได้ นางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านบรรลุพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ เมื่ออายุ16 ขวบก็ได้แต่งงานมีครอบครัว คนที่แต่งงานมีครอบครัวอย่างดีก็มีแค่ศีลห้า ถ้าหากว่าละศีลแปดไปแล้วจะอยู่กับครอบครัวไม่ได้ต้องแยกกันนอน ในเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นหลักฐานยืนยัน ว่าผู้ที่มีแต่เพียงศีลห้าสามารถที่บรรลุมรรคผลนิพพานได้ นางวิสาขามีศีลห้าก็บรรลุพระโสดาบัน แต่ยังต้องรออุปถากพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งคือพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นองค์สุดท้าย แล้วนางวิสาขาจึงจะได้สำเร็จพระอรหันต์เข้าสู่นิพพาน บัดนี้เรามากล่าวถึงหลักการปฏิบัติธรรม ก็ญาติโยมสละเวลามา บวชเป็นชีพราหมณ์ก็เพื่อจะได้ฝึกหัดทำปฏิบัติธรรมคือทำสมาธิ เรื่องของการฝึกหัดทำสมาธิ เราก็เคยได้ยินได้ฟังได้ฝึกหัดกันมามากพอสมควร แต่เรื่องของสมาธินี้เป็นหลักธรรมสาธารณะทั่วไปทุกลัทธิศาสนา ศาสนาอื่นๆเขาก็บำเพ็ญสมาธิได้ ไม่เฉพาะแต่ศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ก็มีสมาธิ หรือลัทธินับถือหน้าเข้าผีอะไรก็ต้องอาศัยสมาธิเป็นหลักเป็นพื้นฐาน ในปัจจุบันนี้คนต่างประเทศเช่นประเทศรัสเซียเป็นต้นเขาทำสมาธิอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่การทำสมาธิของลัทธิศาสนาอื่น มีความมุ่งหมายแตกต่าง ไปจากลัทธิศาสนาพุทธ ลัทธิศาสนาพุทธทำเป็นสมาธิเพื่อปรารถนาจะบรรลุพระนิพพาน ดังนั้นเราจึงขึ้นต้นด้วยความเป็นผู้มีศีล ชำระกายวาจาให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษ ที่จะพึงก้าวล่วงด้วยกายด้วยวาจา เช่นอย่างญาติโยมทั้งหลายได้สมาทานศีลแปดไปแล้ว อันนี้เป็นการปรับพื้นฐานทางกายทางวาจาให้มีความบริสุทธิ์สะอาด แต่เมื่อเรามีเจตนางดเว้น ตามกฎของศีลข้อนั้นๆเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ศีลของเราก็เป็นศีลที่บริสุทธิ์สะอาดนับจากเดิมแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อท่านทั้งหลายได้มีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีแล้ว จึงสมควรที่จะได้ฝึกหัดทำสมาธิ วิธีการที่จะทำสมาธิในวันนี้จะขอแนะวิธีทำสมาธิ ด้วยการบริกรรมภาวนา และทำสติกำหนดตามรู้ วิถีจิตของตนเองสลับกันไป ดังนั้นจึงขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมนั่งสมาธิณโอกาสนี้ การนั่งสมาธิตามแบบฉบับ ก็นั่งเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาวางทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น ใครจะนั่งในท่าใดอันนี้เป็นวิธีการ แต่ถ้าไม่ถนัดในการที่จะนั่งขัดสมาธิจะนั่งพับเพียบหรือท่าใดก็ได้ เพราะสมาธิเป็นกิริยาของใจไม่ใช่การนั่งไม่ใช่การยืนการเดินการนอน เรากำหนดจิตบริกรรมภาวนาเพ่งดูที่จิตของเรา นั่นคือว่าเป็นการฝึกสมาธิ ในเมื่อท่านเตรียมนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้น้อมจิตน้อมใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วน้อมจิตน้อมใจนึกว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี อยู่ในจิตในใจของเราพร้อมแล้ว เพราะในขณะนี้เรามีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตในใจความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี เป็นกิริยาความเป็นพระพุทธเจ้า การทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนี้ได้คือว่ามีพระธรรมในใจ การทำสติสังวรระวังคอยควบคุมจิตของเราให้นึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจ ได้คือว่าการฝึกทำสติ เป็นกิริยาของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าและธรรมพระสงฆ์จึงอยู่ในจิตใจของท่านแล้ว ขอให้โปรดสำรวมกำหนด รู้ลงที่จิตของตัวเอง ความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น แล้วกำหนดจิตนึกบริกรรมภาวนาพุทโธ พุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น หรือใครจะนึกพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออกก็ได้ แล้วแต่ความคล่องใจ ในขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่หน้าที่ของท่านมีเพียงแค่นึกพุทโธอยู่เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนึกคิดอย่างอื่น ความคิดว่า เมื่อไรจิตจะสงบก็ไม่ต้องคิด เมื่อไรจะรู้จะเห็นอะไรก็ไม่ต้องคิด และอย่าไปข่มจิตให้มีความสงบ ด้วยวิธีการสะกดจิต หน้าที่ของท่านเพียงแต่นึกพุทโธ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 ด้วยความเบาๆอย่ากดหรือข่มความรู้สึก ถ้าผู้ที่บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธลมเข้าโธพร้อมลมออก ให้ตั้งจุดหมายไว้ที่ปลายจมูกตรงที่ลมผ่านออกผ่านเข้า ถ้าหากท่านที่ไม่กำหนดลงด้วย ก็ให้นึกพุทโธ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 เพียงคำเดียว นึกเบาๆคล้ายๆกับว่านึกเล่นๆไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆแต่นึกไม่หยุด อย่าให้มีช่องว่างอย่าให้ว่างเว้น แล้วคอยสังเกตดูความเป็นของจิตของตัวเอง ถ้าเรานึกพุทโธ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  หนักๆเข้าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจนึกแต่จิตของเรานึกพุทโธเอง นึกพุทโธจนกระทั่งจิตของเรานึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าหากจิตของเรานึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าความเป็นเองของจิตกำลังเริ่มจะเกิดขึ้น เมื่อจิตนึกถึงพุทโธเอง สติที่รู้อยู่ที่พุทโธ ก็เป็นของเป็นเอง เมื่อเรานึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าจิตของเราเริ่มจะยึดพุทโธเป็นที่พึ่งแล้ว แล้วก็นึกพุทโธต่อไป ไม่ต้องไปข่มจิตให้มันสงบ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรทั้งนั้น เป็นแต่เพียงนึกพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธอยู่เท่านั้น เมื่อจิตมันนึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจจิตจะสงบก็ตามไม่สงบก็ตาม ไม่ต้องไปคำนึงถึง กำหนดหมายเอาเพียงแค่ว่าจิตของเรานึกพุทโธเอง เราเริ่มจะภาวนาได้ผลแล้ว ทีนี้เมื่อจิตนึกพุทโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจนานเข้า ความรู้สึก เบากายก็เกิดขึ้นความรู้สึกเบาใจก็เกิดขึ้น กายเกิดความสงบจากทุกขเวทนา จิตสงบจากอารมณ์อื่นๆที่จะมาแทรกแซงจดจ่ออยู่ที่พุทโธเพียงอย่างเดียว แล้วก็จิตดูดซึมซึมซาบ ในคำว่าพุทโธหนักๆเข้า จิตจะมีความสงบลงไปทีละน้อยละน้อย เมื่อสงบลงไปแล้ว บางทีจิตอาจจะหยุดว่าพุทโธแล้วก็เกิดนิ่งเฉยอยู่มีความสว่างนิดหน่อย เมื่อเป็นเช่นนั้นให้ผู้ภาวนากำหนดรู้ที่ตัวรู้ในจิตอย่างเดียว อย่าได้เกิดเหตุใดใดๆขึ้นมา ถ้าเผื่อว่า กายมีอาการสั่น ก็กำหนดรู้จิตเฉยอยู่ กายโยกก็มีกำหนดรู้จิตเฉยอยู่ กายจะเป็นอย่างไรก็กำหนดรู้เฉยอยู่ เมื่อจิตสว่างส่งกระแสออกไปข้างนอก บางทีอาจจะเห็นภาพนิมิตต่างๆกำหนดรู้ที่จิตเฉยอยู่อย่าไปสนใจกับภาพนิมิตนั้นๆแม้จะเกิดความรู้อะไรขึ้นมาเป็นภาษาก็กำหนดรู้จิตเฉยอยู่ อย่าไปสนใจกับความรู้ที่เกิดขึ้น กำหนดสักแต่ว่ารู้ รู้แล้วก็ปล่อยวางไป ถ้าในช่วงนี้ จิตมันเกิดความคิดขึ้นมา ถ้าสังเกตดูว่าความคิดที่เกิดขึ้นทำให้รู้สึกเบาจิต ก็ปล่อยให้มันคิดไปแต่เราทำสติกำหนดตามรู้ไปเรื่อยๆให้กำหนดหมายเอาความคิดที่เกิดขึ้นมาเองนั่นแหละ เป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตแล้วเราทำสติกำหนดตามรู้ความคิดนั้นไป อย่าไปห้ามความคิดและอย่าเอากลับมาหาพุทโธอีก ปล่อยให้มันคิดไปจนสุดช่วงแต่ว่าเราทำสติกำหนดตามรู้ไปเรื่อยๆให้จ้องดูเหมือนกับเราจ้องตาดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อย่างนั้น แล้วก็กำหนดตามรู้ไป